ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะ แล้วคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ฟังเพลงอะไรไหมอ่ะ ฟังเพลงก่อนได้ไหมคืนนี้ หรือฉันมีบทเพลงอะไรที่อยากให้เธอฟัง อย่ามัวแต่ดูละคร อย่ามัวแต่ดูซีรีส์ นอนได้แล้วนะ อย่านอนดึก ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไร เพราะมันคงจะสายเกินไป ฉันก็ต้องยอมรับกรรมในสิ่งที่ฉันทำ ที่ฉันเคยทำไม่ดีกับเธอ น้ำตามันรินไหล เพราะว่าในวันนี้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรกับเธอไปมากแล้วอ่ะ ไม่สามารถพูดกับเธอได้ ทั้งที่อยากจะพูด อยากเป็นห่วงใย อยากจะทำอะไรให้เธอมากมาย ที่ผ่านมาฉันผิดเอง ได้แต่นั่งเล่นดนตรีคิดถึงเธอในคืนเหงาๆ แล้วก็ส่องเธอเก่งอยู่แบบนั้น ส่องเธอแล้วส่องเธออีก แล้วก็แอปเก่งทำเป็นไม่รู้สึกอะไร ทั้งที่ในใจคิดถึงจะตายอยู่แล้ว ฉันคิดถึงเธอนะ แต่ไม่รู้ว่า มันจะไปถึงเธอไหม ได้แต่เสียใจอยู่กับตัวเองที่ ตอนนั้น ไม่มีความกล้ามากพอที่จะยอมรับหัวใจตัวเอง หรือ ไม่ยอมทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง รู้ไหมทุกครั้งที่ฟังเพลงรัก ก็คิดถึงเธอตลอดเลยนะ ไม่เคยลืมเธอได้สักที นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ มีตัว F มีตัว D มีตัวสอสลานะคะ รอจุฬา ตัว R นะคะ ตัว L ตัวจอจาน ตัวเลข3 ตัว Y ตัวชอชิงนะคะ จันทร์ อังคาร พุธ จันทร์ อังคาร พุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ เรามาดูธาตุกันบ้าง ธาตุอะไร ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์โดดเด่นมากเลยนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องมี 50 บาท 80 บาท และ 100 นุ่นขอบพระคุณนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย